แม่โบคะลูกเป็นผื่นผ้าอ้อมเหยาะแป้งฝุ่นตรงนั้นได้ไหมแม่จะต้องบอกว่าไม่แนะนำเลยค่ะเพราะมีวิธีบรรเทาอาการผื่นผ้าอ้อมนะคะที่ดีกว่านั้นค่ะแม่ผื่นผ้าอ้อมคือการอักเสบของผิวหนังนะคะที่อยู่ภายใต้ผ้าอ้อมที่ลูกสวมใส่ก็มีหลากหลายระดับความรุนแรงนะคะตั้งแต่เป็นเล็กน้อยเป็นปานกลางถ้าเป็นเล็กน้อยแล้วก็เป็นปานกลางนะคะสามารถดูแลทาครีมนะคะที่ช่วยบรรเทาอาการผื่นผ้าอ้อมนะคะอาการก็จะดีขึ้นยกเว้นในกรณีที่ลูกนะคะเป็นเยอะมากเป็นหนักเป็นรุนแรงอย่างหลังนี้นะคะควรพาลูกไปหาหมอนะคะดูแลทายาควบคู่กันใช้ครีมทาผื่นผ้าอ้อมนะคะก็จะทุเลานะแต่ไม่แนะนำให้เหยาะแป้งนะคะตรงบริเวณผื่นผ้าอ้อมตรงนั้นเพราะเมื่อแป้งไปโดนกับฉี่ลูกก็จะเกาะกับแป้งเกาะกันเป็นก้อนๆอยู่ตามซอกพับต่างๆผิวหนังก้นลูกน้อยก็จะอับชื้นไปกันใหญ่เลยค่ะแล้วก็ไม่ได้ทำให้อาการผื่นผ้าอ้อมของลูกนะคะเนาะดีขึ้นนะแต่ว่ามันมีวิธีนะคะที่จะช่วยทำให้อาการผื่นผ้าอ้อมของลูกค่ะดีขึ้นได้โดยการที่คุณพ่อคุณแม่นะดูแลผิวก้นลูกน้อยให้แห้งและสะอาดอยู่เสมอภายหลังที่ลูกขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระนะคะดูแลล้างทำความสะอาดก้นลูกน้อยด้วยน้ำสะอาดหรือว่าผลิตภัณฑ์ล้างทำความสะอาดนะคะหรือหากไม่สะดวกนะคะอาจดูแลใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือนะคะซับบริเวณก้นลูกน้อยออกอย่างเบามือจากนั้นดูแลทาครีมผื่นผ้าอ้อมตรงบริเวณผิวหนังส่วนนั้นนะแล้วก็สวมใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะที่ซึมซับน้ำปัสสาวะดีเยี่ยมนะและภายหลังจากทาครีมผื่นผ้าอ้อมแล้วนะคะก็ไม่ต้องทาแป้งนะคะหรือว่าโรยแป้งทับซ้ำอีกนะคะหากคุณพ่อคุณแม่นะคะดูแลลูกน้อยนะคะเพียงเท่านี้นะคะก็จะทำให้ผื่นผ้าอ้อมลูกนะค่อยๆทุเลาขึ้นค่ะแต่หากดูแลแล้วนะคะผื่นผ้าอ้อมลูกเป็นหนักนะคะแล้วก็ลุกลามมากขึ้นกว่าเดิมนะคะอย่างหลังควรพาลูกไปตรวจกับคุณหมอนะคะเพื่อรับการรักษาค่ะครีมทาผื่นผ้าอ้อมหลอดนี้นะคะควรมีติดบ้านไว้นะคะใช้ได้เลยตั้งแต่ลูกเกิดนะคะเพื่อปกป้องนะคะป้องกันไม่ให้ลูกเกิดปัญหาผื่นผ้าอ้อมหรือหากเป็นผื่นผ้าอ้อมระดับเล็กน้อยนะคะสามารถดูแลใช้ครีมทาผื่นนี้ช่วยบรรเทาได้ค่ะกดได้ตะกร้าแม่